ลูกค้าไหนครับที่ตามหารถกระบะผ่อนงวดถูกได้รถดีๆไปใช้งานผ่อนงวดเพียง ห้าพัน กว่าบาทชมคันนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้ผมนำรถกระบะดีๆค่างวดถูกๆครับมาให้กับคุณลูกค้าที่อยากหางบน้อยๆนะครับผมแล้วก็ได้รถดีๆไปใช้งานนะครับชมคันนี้เลยนะครับผมอ่าชมกระบะคันนี้เลยนะครับบอกเลยว่าแจ่มมากนะคันนี้คือ นิสสันนาวาร่า NP สามร้อย สองจุดห้า นะครับผม King Cab เป็นตัว V ปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับผมอ่ารถคันนี้เป็นรถสวยสภาพเดิมเลยนะครับอ่ามาดูว่าจะสวยแค่ไหนครับผมแล้วก็ราคาผมเปิดให้เลยแล้วกันนะครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมมาชมนะครับ อ่าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับเป็นสีดำโทนดุหน้าสวยนะครับผม อ่าคอนโซลหน้านะครับผมในส่วนของด้านหน้าก็คือแต่งมาด้วยอ่าสีโครเมียมแบบนี้ครับผมตัดเทานะนิดนึงนะครับผมแล้วก็ป้ายก็เป็น ป้ายของขอนแก่นอยู่เดี๋ยวโอนย้ายมาเป็นอุบลให้นะครับผมอ่ามาดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้านี่คือสวยใสกริบเลยนะหน้าใช้นะครับผมอ่าด้านล่างก็มาพร้อมกับ อ่าชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมตัวนี้ช่วยในการส่องสว่างได้ดีนะแต่งมาด้วยอ่าฝาครอบโครเมียมแบบนี้นะครับผมอ่าสวยเลยมาดูกันที่ด้านข้างนะครับอ่าด้านข้างก็คือล้อตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมส่วนยางผมเบิกให้ใหม่แล้วสี่เส้นนะครับคันนี้อ่าสวยเลยใช้งานยาวๆเลยนะครับยางใหม่ด้วยนะครับ อ่าไปดูภายในกันต่อครับผม อ่ามาดูกันที่ภายในนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเปิดแคปให้ดูก่อน อ่าไปดูภายในเลยสำหรับคันนี้ภายในก็คือคุมโทนสีดำนะครับผมอ่าพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสองข้างเลยนะเลขไมล์ก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับผมก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบหก นะมาดูคอนโซลกลางนะครับผมคอนโซลกลางก็มาพร้อมระบบเครื่องเสียงนะครับหน้าจอสามารถดูในการถอยหลังได้มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ามาดูเกียร์ต่อเลยครับผมเกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับผมขับขี่ดีแน่นอนคันนี้นะครับผมเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับนั่งนุ่มสบายนะด้านหลังเปิดแคปได้ กว้างขวางนะผมแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันกุญแจ keyless ด้วยนะครับผมมาดูด้านหลังกันต่อครับสำหรับด้านท้ายก็คือทรงของเขานะครับผมจะออกแบบมาคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์ตรงฝาท้ายนี้นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมสำหรับถอยหลังก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะชนเสานะครับผมก็คือมีกล้องให้เรียบร้อยแล้วกันชนท้ายก็มีให้พร้อมนะครับผมสำหรับขึ้นลงสบายนะแล้วก็กระบะก็คือเปิดท้ายได้ใส่ของได้ขนของได้ครับมาดูนะครับผมภายใต้ฝากระโปรงกันหน่อยนะครับอ่า จะสวยแค่ไหนครับสำหรับคันนี้ คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องที่ทนแล้วก็ประหยัดนะครับ พวกนี้ก็คือแรงม้าคันนี้ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเลยนะครับผมเครื่องสวยนะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นท่ออินเตอร์สแตนเลสนะครับผมก็คือตัวนี้ก็คืออ่าใส่มาเพื่อจะนะครับผมความทนทานของท่อนะครับผมแทนท่อพลาสติกเดิมนะครับอ่ะมาดูด้านข้างต่อนะครับ ตรงนี้จะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส โรงงานนะครับนี่ระบบช่วยเบรกกระทันหันนะส่วนด้านหน้าก็คือเดิมสุดๆสวยงามนะครับผมคันนี้ก็ ที่สำคัญได้มีการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับลูกค้าไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผมนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า นะผมเป็นตัว King Cab ตัว V ปี สองพันสิบหก คันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่พอนะผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างและที่สำคัญมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มนะครับยังไม่พอนะสามารถส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านได้เลยอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งฟรีแน่นอนนะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้นะผมโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ